สวัสดีครับ ได้เวลาปล่อยแนวทางหวยรัฐ วันที่1เดือน10 67งวดนี้มี3ชุดเหมือนเดิม ให้ทุกคนเอาไปคัดเอาเนาะทุกคนเนาะ หวยมันอาจจะเยอะหน่อยแต่ก็ เอาลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆว่า เราชอบตัวไหน แล้วก็เปรียบเทียบดูว่า หวยดังเจ้าอื่นๆมันมีกี่ชุดกี่ชุด ของผมมันอาจจะเยอะแต่ก็ ไม่ได้เยอะขนาด หวยดังทั้งหลายเพราะว่ายิ่งเยอะ เราก็ยิ่งเลือกไม่ถูก อันนี้ผมให้เลือกแค่ ชุด1กับชุด2ทุกคน ชอบชุดไหนจัดชุดนั้นแล้วผมชอบชุดไหนแบบเนี้ยแล้วผมจะบอกอีกทีหนึ่งท้ายคลิปแล้วก็ ก่อนหวยออกสักวัน2วันแบบเนี้ยแล้วผมก็จะมาอัปเดต ในคอมเมนต์ อีกทีหนึ่ง เอาชุดแรกไปก่อนเลยทุกคน ชุดที่1มีประมาณนี้ผมให้ลองชุดนี้ เดี๋ยวไปต่อชุดที่2นี่ชุดที่2ผมชอบชุดนี้ทุกคนรอบเนี้ย ความจริงจะลงให้ทุกคน ดูเลยก็ได้นะทุกคน ปกติส่วนตัวก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ครั้นี้ YouTube เขาคงอยากได้เวลาสักหน่อยผมก็เลยจำเป็นต้องลงให้ดูแบบนี้ทุกคน ก็ ยังไงก็ดูให้ผมหน่อยเนาะสัก 5-6 นาที วันไหนดูนานๆไปถ้าคิดว่ามัน ถูกใจหรือว่า ยังไงก็ กดถูกใจให้นิดนึง เอาชุดที่3ต่อเลยครับทุกคน ชุดที่3ชุดกันเหนียว เผื่อทุกคนมีเลขชอบ งวดที่ผ่านมาเลขท้าย2ตัวเข้าทุกงวดเลยนะทุกคนใน3ชุดนี้ ส่วนตัวชอบเลข5กับ6ชอบเป็นพิเศษคือเลข6ครับทุกคน ปกติผมว่า6มันจะไม่มาตั้งแต่2งวดที่แล้ว ที่ไหนได้มันมา ทุกงวดเลย ถ้างวดนี้มันมาก็จะ เป็นตัวนี้ ไม่น่าพลาด
85
ประมาณนี้ครับทุกคน แฟนเขาบอก85สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนเอาไว้งวดหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ